วัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง
นั่งเล่นดิน
พลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูม
เล่นดินกับน้อง
ที่ห้า
วันนี้หนูจะมาทำอะไรครับ
ถ่ายตกทีแล้ว
มาดูคุณปู่
มาเล่นดินกับน้องบ่
จำมันเอาตุลับ มาเล่นอยู่หน้าปูคิด
หรือเปาะแซมละหรือเปาะแซมละตัวคุยเรา
มาเล่นอยู่หน้าปูคิดถึงตั้งแต่สมัยเขายังเด็กๆ
หรือเปาะแซมแซมเราคุยน้องอ่อนปละ
น้องฟูจินะคะ
เอส้มเอส้มอะไร
เออ
เล่นเรียนมา
ตั้งแต่สมัยเด็กๆเองก็เล่นอย่างนี้เลยนี่อยู่ข้างหน้าช้าง
โอ้เล่นดินเจ้าอ้วนเล่นดิน
บนสูงเหมือนช้างนี่บนสูงเอาเองเด็กๆก็บนสูงได้ด้วย
ไหนบนสูงสิบนสูงสิ ไหนช้างบนสูงยังไง
บนยังไงบนอีกกันบน
ไหนบนสูงสิลูกบนสูงสิ
เอา
ฟูจิ
เขามึงไปขายแล้วเนี่ย่
สวัสดีคะ เด็กอ้วนนะคะเล่นดินกับน้องนะคะวันนี้
โอ้แต่เองเล่นเด็กๆเองเล่นอย่างนี้แหละอ้วน เองเด็กๆมันมีขี้โคลนมีขี้โคลนด้วยเหรอมีขี้ตมด้วยเหรอ
บรรยากาศยามเย็นค่ะวันนี้มาเยี่ยมคุณปู่ยามเย็น
ฝนตกใหม่ๆนี่เป็นเลยเอง แล้วก็เองชอบวิ่งแก้ผ้าด้วยนะอ้วน
เออข้างหน้าลิแน่ชี้
ชอบนอนแก้ผ้า
วิ่ง
ใช่ไหมอ้วน
มันวิ่งแก้ผ้าด้วยนะเวลาฝนตกอ่ะ มันไปแห่งานยังวิ่งแก้ผ้าวิ่งเลย เองไม่เชื่อว่าคนก็มีรูปไปดูอยู่แต่สักก็มีรูปไปเองอยู่ เอ๊ะจะคิดความได้น่ะ
คุณปู่ก็กำลังกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยอยู่ค่ะ
เป็นชู้ออก เอาเป็นชู้ เป็นแบบก็ใจอ่ะ
โอ้ฟูจิได้ขี่ช้าง
โอ้ช้างอ้วนยังมาช้างนี่มันกินหญ้าดีเลย
หนักไหมอ้วนหนักไหม
ไม่
ไม่
นักละเส้น เอาละก็ไปใจเป็นไอ้ อันนี้ก็ไปเย็นก็
จะอ้วนช่วยปู่เก็บขี้ช้างก่อนเด้อค่อยกลับบ้าน
ยกนะสิ เห็นไหม
วันนี้กินเหล้าหมด
นั่น
กินเหล้าหมดลม นี่เมาเยอะ
จะอ้วน ช่วยคุณปู่เก็บขี้ช้างก่อนนะค่อยกลับบ้าน
กินสามคนหมดลมหนึ่ง
แม่ดูหนูทำเรือดำน้ำของลุงตู่
แต่น้องพึ่ง
ไหน อ้วน
ซื้อมะนาวใส่มะพร้าว เอามาโชว์
หัวเราะชอบใจ
เอามาโชว์ดิ
หัวเราะชอบใจ ฟูจิ
ตะลอยก็ว่าเขามาช่วย
สวัสดีจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าทำงี้
ตะลอยเขาว่าช่วยนะ
จ้า
จ้าเร็ว
ว่ากินหมดแล้วแต่เช้า
จ้าก่อน
บดิงเอ้ยบดิงจ้าเออ
ตะลอยกลับไปบ้านไปนอนแง่งเลยว่ะ
เย้เป็ดจ้า
คนเลยยายปีเมาแล้ว
จ้าก่อนเร็ว
ลองเลยพูดลองเลย
หญ้าก็เขียวนะคะวันนี้
แต่
หญ้าโดนฝนเกือบทุกวัน
หนูมาอยู่นี่หนูจะ
ตอนนี้ก็กำลังสั่งดินนะคะมาเทให้คุณปู่ค่ะ จะได้นอนแบบเวลาลุกจะได้ลุกง่ายๆค่ะ วันนั้นก็ได้มาถ่ายตอนที่คุณปู่นอนนะคะ ให้ได้ชมค่ะ แต่ว่า บรรยากาศอาจจะมืดไปหน่อยค่ะ เพราะว่าเปิดไฟถ่ายไม่ได้ค่ะ ถ้าเปิดไฟคุณปู่ก็จะตื่นค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยนะเว้ย
<laughs>
40 บาทนะเอ้ย40 บาท
มา
จะอ้วนนะคะ ให้อาหารปู่ทองใบค่ะ
รับเร็ว มา
แน่กับ
รับเร็ว
กิโล
มา มา
เอาให้มาลูก
เอาแมนจ้ะ
มา
เสียลง
ซะหนึ่งตากีฬาลงมาซะหนึ่งตาแก่
คุณปู่ยังจำควานน้อยได้ไหมเนาะ
มารับ
จำอยู่จำอยู่
มันอ้วนเกินมันขี่ช้างไม่ได้นี่ทำยังไงมันจะพร้อมเนี่ยฮะ
ถามปู่ทองใบสิลูกว่าจำหนูได้ไหม
เขาเป็นช้างนะเขาไม่ได้เป็นคน
ถามไหมถาม ปูต้องใบจำหนูได้ไหม
แต่ว่าเขารู้ว่าเราพูดอะไร
เขาบอกว่าเองเมื่อไรจะพร้อมจะได้ขี่ปูได้เขาว่าอย่างนั้นแน่นอน
คุณปู่บอกว่า
40 บาทนะจ่ายเงินเด้อ40 บาท
ควานน้อยทำไมอ้วนจัง
เพราะว่า คนซื้อเขา เป็น มีคนซื้อ
มึงเซ็ตเอาอ้วนมึงเซ็ต
คนอ่อนตัว
จ่ายเงินเลยมึงกูอยากได้เงินไม่ก่อนกูอยากได้เงินเอาอ้วน
เจ้าอ้วนตอนนี้นะคะพยายามลดหุ่นค่ะ แต่ว่าเวลากินมาม่ากินทีละสองซองเลยค่ะ
พยายามลดหุ่น
ชอบเอาของมายั่ว
เดี๋ยวลุงบอกเด้อแล้วลุงจะบอก FC ว่าพยายามลดหุ่นจะกินข้าววันละ2 จาน
มาตบ
เอาลุงได้ถ่ายภาพไปด้วยเนาะ
ตอนกลางคืนนี้จะร้องกินเลยค่ะ บอกว่าหิวหิวแม่หิวแม่หิว
ขนาดเขาว่าเขาจะลดความอ้วนในวันนี้
เมื่อกี้ก็บอกไปรอบนึงแล้วนะคะ บอกว่าแม่หิวข้าว
แต่ก่อน กินปูแล้ว
มาโทรศัพท์ไป
กินง่ายนะคะ จะอ้วนนอนหลับนอนหลับดี กรนเสียงดังด้วยค่ะ
รนเสียงดังด้วย
ถามปูสิจำหนูได้ไหม
ไปบ้านก็ไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าว
อ้วน ถามปูทองใบสิจำหนูได้ไหม หมดหรือยัง
อุ้ย นี่อ่ะ ดูพี่เบอร์ดี้
เราในห้างลึกเรา
ลูกที่เรื่องเพื่ออ้วนก็อเมริกา
ลุงแล้วเจ้าหนุ่มจะได้ออกเดินไหมคะ
โอ้ยังไม่รู้เลย แล้วใครจะขี่ล่ะ
ถ้ารอปีใหม่นี่นานไปไหมคะ
นานแล้วเนาะ FC เขาขอเสียงตั้งนานแล้วไม่รู้จะทำยังไง
เหตุผลที่ไม่ได้เดินเพราะอะไรคะลุง
ก็ควานไม่มีใครขี่เนาะ
เพราะว่าน้องเสือไปทำงานที่กรุงเทพแล้ว อยู่แต่ควานสิทธิ์
เราก็หายใจเข้าหายใจออกควานสิทธิ์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็อยากจะไป มันไม่ใช่ควานคนเลี้ยงเขาเนาะเราเป็นแค่ช่วยดูแลเขา เราไม่รู้จะทำยังไงอยากให้เดินเหมือนกันแหละอยาก ให้ FC เขาดูเหมือนกันแหละแต่มันยังจำเป็นอยู่
ก็ต้องเป็น ค่ะก็ต้องเป็นควานที่เลี้ยงประจำนะคะถึงจะพาออกเดินได้ค่ะ
คือวิ่งเรื่องหันที่ฉันนะ
ได้ยินคุณน้าบอกว่าจะมาช่วงปีใหม่ค่ะลุง
อ๋อถ้าอย่างนั้นดีแล้วดีแล้วให้เขาขึ้นมา
นาที
ขอให้โควิดมันหายเร็วๆนี่เขาจะไม่ต้องกักตัวเขาน่ะจะได้ขึ้นมาถึงบ้านเร็วๆนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ถ้ามันติดโควิดเฉยๆนี่มันทำอะไรไม่ได้นี่
ก็ขอเวลาอีกนิดนะคะ FC ค่ะที่อยากให้พี่หนุ่มออกเดินค่ะ เราก็อยากให้ออกเดินอยู่เนาะลุงเนาะแต่ว่า
อยากรอควานตัวจริงเขาแต่พวกเราคนแค่คอยช่วยเหลือเขาเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ เราก็จะ
เราจะเอาขี่ออกมาขี่เล่นไม่ได้
ให้ หน้าที่ขี่ออกเดินกับควานสิทธิ์ใช่ไหมคะลุง ค่ะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงคอยดูก่อนแต่ถ้าเขามาขึ้นมาได้ก็ค่อยว่ากัน
ที่อ้อยที่ละคันนะเนาะที่ละ
ค่ะ
คันคัน
เดี๋ยวถ้าเกิดเขากลับมาจากญี่ปุ่นได้ก่อนค่อยว่ากันตัวนี้แต่เขาเอาออกแน่นอน
คันที่ คันที่
ค่ะ
เขาเอาออกแน่นอนถ้าเขากลับมาได้นะคนคนนี้
อนาคันที่
เพราะเขาเลี้ยงตลอด
หน้าที่ก็ อยากกลับแล้วค่ะแต่ว่า
ที่จะอ้อยที่ที่โด
กลับยากค่ะช่วงนี้
ช่วงนี้โควิดยังเข้าช่วงนี้ครับต่างประเทศนี่โควิดเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ FC เขาก็ พูดมากันทุกคนแต่ไม่รู้จะทำยังไงผมก็พยายามอยู่ครับ <laughs> ต้องใจเย็นๆก่อนครับ เดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวก็เขาก็จะปกติเหมือนทุกๆเชือกนั่นแหละครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มซาเริ่มจะ ไม่ค่อยกลัวกันแล้ว
ค่ะ
นี่มันปีแรกก็อย่างว่าแหละ
แค่ว่าจะดี
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพลายหนุ่มสุรินทร์และครอบครัวช้างทุกครอบครัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คือว่าเย็นๆมันจะมามันก็ไม่มา